มีคนแบกแล้วครับผม
A long time since I've seen treasure this quality.
อุ้ย มีคนพี่
ไหน
ตรงผมเลยครับ
ไม่เอาเหรอ วิ่งอยู่นู่น เอ้าพี่นึกว่าไอ้ตัวอยู่กับพี่นี่หนอนบ้าใครวะ เอ้หนอนพี่กำลังไป เอ้ยสีชมพูนี่หว่าหนอน
I've already forgotten your name.
พี่อยู่กับไอ้น้ำเงินเมื่อกี้ ร้อยแล้วกู
เฮ้ยผมลำอยู่ใกล้ๆพี่ โอ้ยผมกระเด็นแล้วพี่ เฮ้ยฮิเมะฮิเมะใกล้ตายแล้ว
น้องบอกอยู่ไม่ได้แล้วครับ
I did need a bit of a touch.
โอ้โห
อือล่วงไปดีล่วงไปดี
มันเกิดใหม่แล้วกลับมาฟันผม
มาอีกแล้วเหรอ
ที่เกิดมาตรงนี้เลย พี่ระวังพี่เกิดตายวนเวียนเกมนี้
แข็งครับผม
You had better not touch my valuables.
เอ้ย เอ้ย
โอ้ย
You can't rush beauty.
ได้ไงวะ เฮ้ย บ้าน่ะ
Time to go dark. They'll never see me coming.
อะไรวะจะแพ้มันเนี่ย เออ
Not the first, not the last.
บุรพาไม่แพ้ครับ
Have to look good for my foes.
โอ้โหคนอย่างเยอะ ไม่ตี้นะ
เยอะมาก
เฮ้ยมีคนดึงเพื่อน
ที่ไม่มีเกาะไม่มีเลือดเลยแม่ง เดี๋ยวพี่ไปหนอนแป๊บนึง
I can't use this.
ขอแป๊บเดียว
มันจะตายแล้วพี่
ไม่ถึงมั้ง มันไปยัง
Spools first, then we talk.
หนอนไปยัง
โอ้ย มันหนีได้อะ
พี่มาแล้ว
โอ้แล้วหนีมาเจออีกตีนึงอีก
Have to look good for my foes.
ที่มันเยอะจังวะ
พี่พี่พี่ผมจะมา
ถอยไหมถอยไหม
โอ
ส้นุก
มันปักอัดหลังเลยเมื่อกี้
สามคน ไปดีกว่าหนอน
Ready for everything. Well, maybe not.
เออไอ้นั่นมันมาแล้วไอ้เสือเสือตัวเดิมมันเนี่ย
And who said you can't buy help?
ลำมันพี่ลำมันมันใกล้ตายแล้ว โอ้มันวิ่งเร็ว <laughs>
โอ้ โหไอ้นั่นหมดสลิงหมดแม่งเลย
Ready for everything. Well, maybe not.
โอ้ยอยู่อยู่นี่เต็มเลยด้วย
สลิงหมด สลิงไม่มี
เฮ้ยรำกับเพื่อนอยู่ปะเนี่ยพี่
เคเคเคกำลังไปอู้ แล้วอะไรเนี่ยบอก
กระบองกระบองพี่ไม่น่าใช้หรอก
เอาไปก่อนแล้วกัน อยากได้สลิงเอาสลิงก่อน
No more valuable
กำลังไปครับ
Alive.
โอ้
Only the things of the true.
อยู่ไหนอะ
ตีอยู่นี่พี่เสือ
เออมึง เอามาจากไหนวะ สลิงก่อนโหหายากที่หายเลยสลิง
Look at that shine.
ดาบยาว
อู้ โอเคสลิงได้มาครับ
Ready for everything.
ทิ้งก่อนเลย
Well, maybe not everything.
เกิดตายวนเวียนอีกอะ
Prepared and ready for combat.
Ready for everything.
ตายได้ทีเดียวมากๆก็บองเบายังอ่ะ
Well, maybe
บอกแล้วไม่น่าเล่นพี่
โคตรเบาหนอน
มัน combo ยาก ของ combo
แค่ไม่ให้เรา combo เลยดีกว่าเมื่อกี้กดแล้วยังไงก็ไม่ได้ อารมณ์แบบ ตีเฉยๆเถอะนะเรา บ้านข้างนอกตัวว่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นหลายตี้แล้วนะ
Time to go dark.
สลายกันแล้วอะ นู่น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 นัวกันอยู่พี่ใช่ปะ
Let's get a move on.
ไม่ได้สลายนี่หว่า
เน็ตนี่ก็หลุดนะฮะ
วิ่งตามเลยฮะ
Let's get a move on.
พี่หนอนนี่เดือดมากนะ
ตัวซับวิ่งตามเลยนะฮะ
Agreed. I shall purify the souls of their filth. No more valuable
เล่นในบ้านเลยนะ
อ้าวสวยดีฮะโดนสับฮะเรายำเราสับมาอีกไหมเนี่ย
อีไม่ทันนะฮะ สลิงครับผม
Sturdy again. How luxurious.
<laughs> ใช้จนคุ้มด้วยพี่เมื่อกี้
คือ
โอ้โห
ดึง
ของเกาะของฮิวจาน เขายังตีกันอยู่นะเราจุ่มมา
It looks much better like this.
ปล่อยปล่อยเขานิ่ง ปล่อยเขาเดิน
ใช่ไหม เขายังนัวกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ไหนเราออกมาแล้วฮะ
อ๋อเขานัวกันอยู่พี่ ตรงนี้มีคนด้วย
อ้าว ไปไหนแล้ว
ตรงนี้พี่ตรงนี้พี่ เขานัวกันอยู่
I spot the rascals there.
โอ้รออยู่นู่นโอเคเพื่อนจูงของเหมือนพี่แล้วว่ะ
มานะ
กำลังไปหน่อยกำลังไป เฮ้ย
The enemy is upon me. Right to my
เอ้ย
แจ๋ว
บินมาสลิงครับผมโอเคเอาเรื่อง
มีอีกตัวหมดยัง ล้างจาน
I shall purify the souls of their filth.
เดี๋ยววะ โอ้แม่งคอมโบไม่ได้อะไรเลย
I no lie. Only the painful truth. Now we're talking.
คอมโบไม่ได้จริงด้วย รีบหาไอ้ด่วน
โอ
รีบหา
้ เก็บของก่อนเก็บของก่อน เฮ้ยของมันไม่มีเลยเหรอ หรือเพื่อนก็สายจุ่มเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เมื่อกี้มันวิ่งมาพี่มันหยุดอย่างเดียวเลยอ่ะ มา นี่ก็ได้วะ
อืม ตรงนี้มันมีอะไรดีเมื่อกี้ทำไมเขาตีกันนัวจัง
แค่ใจตรงกัน
ตรงกัน
แค่ใจตรงกันเยอะไปหน่อย
ตีกันสามตีอ่ะตรงนี้
ห้าสิบห้าบาท
อืม
โอเค
หาปืนก่อน ตัวเองเป็น support
ตีกัน
Oh, oh yes.
อยู่กับนอนดีกว่าอยู่กับมัน
อู
นี่
I like this a lot.
้ดาบดาบดาบ
อับใหญ่
ลดความเสียหายลงด้วยนะ ความเสียหายใกล้ลดลง
อาชีเหรอ หนอนเอาไหมอ่ะ
ไม่อะพี่ผมหาดาบใหญ่อยู่นะ
อับใหญ่เอาของพี่ไหมล่ะเอา
อู้อู้พี่พี่พี่เพื่อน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  ตาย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 
Kindness.
โซโลนี่หว่า เฮ้ยของร่วงเลย เฉย เอ้ยหนอนโหดจังอ่ะ
ไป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 ครับผมไปหาเพื่อนก่อน พี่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  เพื่อนจะแห้งแล้วพี่
เอาเอ๊ะ ยังจุ่มอยู่เลย
เยอะจังอะ ให้หนูได้บลิง
Brush beauty.
เฮ้ยทำไมเต็มเลยอ่ะอยู่ดี
You can't brush.
หนอนแข็งป่ะ
แข็งตรงไหนพี่ผมโดนลุมอยู่เลย
เอ๊ะมันโผล่มามันโผล่มา
I've already forgotten your name.
อุ๊ย อันติโอ้โหเกือบโดน
Sturdy again.
อันนี้ไม่ใช่อันติเราใช่ไหม พี่รับตีนไปก่อนนะพี่
อู้มึนว่ะ
โอ้แข็ง ของใครเนี่ย skill
They'll never see your death.
อู้ล่วงล่วงไกลเลย
ว้าว
Sturdy again. How luxurious. My mother's death is avenged.
แม่ง
And who said you can't be I won't forget your kindness.
โอ้
หนอนอดทนไปหนอน
โดนมันยิงน้ำใส่ปิ้วๆ เลย
And who said you can't
อดทนไปหนอน
กำลังไปเนี่ย
เชี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยกู มันอยู่ไหนวะ
มันจุ่มอยู่ อื
Not the first, not the last.
อ ล่วง
บ้านมา ดาบใหญ่หนอนดาบใหญ่
ปลดแล้วพี่ปลดแล้ว
นี่โอเค
Ready for everything.
ดาบคู่เอา
เอาเก็บเงินซื้อเพื่อนเลยพี่
คุณสวย
Maybe not everything.
ไอ้นี่เพื่อนมันออกยังเพื่อนเราอะ
ไม่รู้ว่า
And who said you can't?
ขอโทษนะเพื่อนนะ
It looks much better like this.
อืม พี่เติมกอดด้วยนะพี่นะ
เออลืมอีกแล้วเนี่ย
เอาอย่าลืมเติมเกาะสิพี่เกาะหวงเลย
ร่วงนะพี่ พี่ร่วงง่ายๆเลยนะ
ลูกเอ็กซ์หรือเปล่า มันเกิดนะ เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ออกว่ะเฮ้ย ติดติดติด เฮ้ยมีคนมาช้อปปิ้งก่อนนะเราฮะ
โอ้ย ช้อปปิ้ง
เอว
What do we have here?
แท็กแล้วกันไม่มีเลยนะฮะ นี่เกาะ นี่เมา
มันม่วงแล้วพี่มันม่วงด้วยความเร็วมากเลย
จริง
<laughs> นักรู้อะนักรู้เลยเขาเร็วจริง ไม่พี่อะตีนนี่วิ่งมาเรื่อยๆเลยนะ ดูดิใกล้เราขึ้นทุกทีอะ
เอาไปดีครับ ถ้าตีมาไปดีกว่า
เออเดินไปข้างหน้าก็
มาแล้ว
เจอแล้วนะ
มาว่ะ นู่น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 มันตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
อุ้ยตีกระแจมอะ
โอ้ เยอะว่ะหนอนเยอะเยอะ เอาตัวหลังใช่ไหมได้จัดไป
Join the fray and I'll up the
อุ้ยหนอนเยอะว่ะ
ไม่พี่พอตัวใกล้ตายอะ
โอเค
โอ้ยหนีแล้ว <laughs>
Ready for everything.
พี่ระวังนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าวงก่อนพี่ ไม่รีบไม่รีบนะ
เอ๊ได้หนึ่ง แม่งเอ้ย
I've already forgotten your name.
อุ้ยเกาะทองด้วยบ้านะ
คือพี่เสียดายเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้
ไม่อยากอยู่วงนานเจ็บเจ็บ
เจ็บเหลือเกิน แต่รอดอยู่ตัวหนึ่งป่ะเมื่อกี้
You can't crush me.
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว เอ้าชนะเลยเหรอ บ้าน่ะ
เฮ้ย ยิงดีอะฮะ
อุ้ย
ไม่ใช่ฝีมือเลยอะรอบเนี้ย
สิบเอ็ดตัวเองฮะ บอกแล้วผม support
ซัปพอร์ตเลยบ่
support
ซับผมผมซับซับซับหายตัวปะ
<laughs> อืมซับหายตัว
อืมนั่นแหละครับของดีครับ <chuckles>